เรากำลังจะไปจ่ายตลาดนะทุกคน Unbox ของก่อน นี่ 10 บาท 18 บาทหรือ 8 บาท 20 บาท อันนี้ปลาหนึ่งตัว 65 บาท 3 กรัม 20 หรือ 3 กรัม 50 4 20 เฮ้ย ถุงนี้ 40 บาท อันนี้ 20 บาท แล้วก็อันนี้อีก 20 บาท เขียวมากเวอร์ อันนี้ก็เขียวมาก อันนี้ก็ม่วงมาก ม่วงมาก 20 บาท ก็ไว้ มะเขือต้องล้างปะ เองมะเขือม่วงต้องล้างปะ ถ้าไม่กินยังไม่ล้าง มันต้องเอาออกนะ มันต้องรีบทำ เดี๋ยวมันจะเสีย แครอท แครอทจิ๋ว